สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่อยากจะมีโอกาสได้พูดคุยเรื่องตู้กาแฟว่าตู้กาแฟของเราเนี่ยปัจจุบันนี้ดีอย่างไรนะครับกับลูกค้าที่ซื้อไปและหรือลูกค้าที่กำลังจะใช้บริการนะครับก็อยากจะแนะนำว่าตู้กาแฟตัวนี้นะครับเราผลิตมาด้วยเหล็ก เขาเรียกว่าเป็นเหล็กซิงค์อย่างดีนะครับป้องกัน หลายๆสิ่งหลายๆอย่างได้แล้วก็ป้องกันความร้อนอะไรต่างๆได้เนื่องจากว่าเครื่องเนี่ยเราถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับนะครับการทำงานในระบบคือเป็นตู้กาแฟนะครับร้อนนะครับนี่ก็อยากให้พี่น้องสบายใจได้นะครับตู้นี้นะครับ อยากให้พี่น้องเห็นว่าในเครื่องนี้นะครับจะเราจะมีอุณหภูมิที่ค่อนข้างจะสูงนิดหนึ่งเนื่องจากว่าทุกอย่างเนี่ยเรามี เขาเรียกมีเครื่องป้องกันในเรื่องของอุณหภูมิต่างๆนะครับให้ระบบการทำงานของเครื่องเนี่ยนะครับสามารถที่จะ ลูกค้าไม่ต้องสัมผัสนะครับอะไรเกี่ยวกับเรื่องตู้เพราะเรื่องอย่างผงกาแฟก็จะอยู่ด้านในแก้วจะอยู่ด้านในนะครับจะไม่มีใช้คนจับเลยนะครับและทั้งหมดเนี่ยเราก็จะมีเป็นถุงใส่เข้าไปแล้วก็ปิดและในนี้อุณหภูมินะครับของตู้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณแปดสิบ ถึงขึ้นไปนะครับแปดสิบห้าองศานั่นแปลว่าความร้อนในในตู้เนี่ยจะช่วยเรื่องของการที่จะรักษานะครับให้การฆ่าเชื้อต่างๆได้อย่างง่ายแล้วก็เครื่องนี้ก็ง่ายนะครับเวลาพี่พี่น้องกดนะครับก็กดดื่มก็เพียงแค่นิ้วสัมผัสหรือจะพี่น้องจะใช้ทิชชู่เช็ดหนึ่งก่อนนะเพื่อความสบายใจนะครับเราก็ กดลงไปสัมผัสแค่นี้เองครับหลังจากนั้นเราไม่ต้อง ยุ่งกับแก้วอะไรเลยนะครับแก้วจะทำงานเองนะครับไม่มีการสัมผัสใดๆทั้งสิ้นนี่จึงที่มาของทำให้ ปลอดภัยและก็สบายใจกับลูกค้าในการที่จะใช้บริการและก็ดื่มกาแฟนะครับของเราได้อย่างปลอดภัยนะครับและความร้อนนะครับ ในแก้วกาแฟนี้นะครับกาแฟนี้อยู่แปดสิบห้าองศาพี่น้องนะครับ ปลอดภัยเรื่องเชื้อโรคแน่นอนนะครับก็ฝาก ให้กับพี่น้องทุกท่านว่าวันนี้พร้อมนะครับบริการตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ยี่สิบสี่ Coffee สวัสดีครับ